สวัสดีค่ะ เมนูมื้อนี้ค่ะ เยาสิพามาเฮ็ดเมนูง่ายๆ ค่ะ พี่น้อง ก็คือหมูทอดนะคะ สิว่าทอดแดดเดียวก็บ่ได้ตากแดดนะคะ พี่น้อง แต่ว่ามาเบิ่งสูตรหมักของเยาค่ะ พี่น้อง รับรองว่าแซ่บนะคะ ทอดยามเช้าๆ กินกับข้าวเหนียวนะคะ พี่น้อง อยู่ท้องตลอดวันนะคะ ก่อนอื่นค่ะ เดี๋ยวเยาจะพามาหั่นหมูกันก่อนนะคะ พี่น้อง มื้อนี้นะคะ เยาสิหั่นแบบว่า นี่ค่ะ หั่นครึ่ง หั่นสามนะคะ พี่น้อง พี่น้องสิว่าก็ลุ้นคือกันว่าสิหั่นจั่งใดนะคะ แล้วก็เยาก็สิหั่นแบบบางๆ แน่นะคะ พี่น้อง เพื่อที่จะให้ป้าลาวกินได้นำนะคะ ซุเทื่อเยาสิหั่นเป็นท่อนยาวๆ นะคะ พี่น้อง แต่มื้อนี้สิเอาบางๆ แบบนี้ค่ะ นะคะ หนึ่งคือมันสิเข้าเนื้อเวลาที่เฮาหมักนะคะ สองคือผู้เฒ่าก็สามารถกินนำได้นะคะ ถ้าเฮาเฮ็ดเป็นแบบท่อนที่เยาเคยเฮ็ดนะคะ พี่น้อง มันก็จะโคโลเคเลเกินไปนะคะ นี่ค่ะ สิหั่นอีกหน่อยหนึ่งนะคะ แต่ว่าจุดประสงค์ก็จะให้บางแบบนี้นะคะ หมูนี่เป็นหมูสะโพกเด้อค่ะ พี่น้อง นี่ค่ะ หั่นนะคะ ให้บางๆ จั่งซี้เลยค่ะนะคะ หรือว่าผู้ใดสิมักชิ้นหนาๆ ก็สามารถหั่นได้ตามใจเฮาเลยค่ะ พี่น้องนะคะ เดี๋ยวหั่นแล้วเรียบร้อยจะพามาหมักต่อค่ะ หลังจากหั่นแล้วเรียบร้อยค่ะ เยาก็จะเอามาหมักต่อค่ะ พี่น้องนะคะ ก่อนอื่นค่ะ ก็จะใส่รสดีลงไปนะคะ อย่างละนิดละหน่อยค่ะ ตามด้วยชูรสนิดนึงค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะนะคะ ผู้ใดมักหวานก็สามารถใส่ได้เยอะๆ หลายๆ ตามใจเฮาเลยค่ะ พี่น้องนะคะ แต่ว่าของเยาก็สิเบิ่งปริมาณของหมูนำค่ะ พี่น้องนะคะ ใส่อีกหน่อยหนึ่ง จากนั้นค่ะ ก็จะใส่เป็นน้ำมันหอยนะคะ เยาก็สิบ่ตวงดอกค่ะ กะเอาค่ะ นะคะ ใส่ลงไป ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นค่ะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะนะคะ ผู้ใดจะใส่เป็นซีอิ๊วก็ได้เด้อค่ะ แต่ว่าเยามักน้ำปลา เยาว่ามันหอมนะคะ ประมาณนี้พอ เพราะว่าเฮาใส่เครื่องหลายอย่างอยู่ค่ะ จากนั้นค่ะ ใส่น้ำมันพืชนะคะ เพื่อให้หมูนุ่มแน่นิดนึง เพราะว่าหมูเฮามีแต่เนื้อนะคะ ประมาณนี้ ตามด้วยพริกไทย อ้าว ส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้องนะคะ จากนั้นค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะพี่น้องนะคะ หมักทิ้งไว้ 30 นาที หรือว่าพี่น้องมีเวลาก็ชั่วโมงหนึ่งก็ได้นะคะ เข้าตู้เย็นไว้นะคะ เพราะว่าเยาสิบ่ตากแดดนะคะ ถ้าตากแดดแห้งเกินไปหมูเฮาก็สิเหนียวค่ะพี่น้องนะคะ แต่ของเยา 30 นาที เดี๋ยวเยาคลุกเคล้าแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวมาเจอกันอีกรอบหนึ่งค่ะ หลังจากเยาหมักทิ้งไว้ 30 นาทีนะคะ พี่น้อง ทีนี้เฮาจะมาทอดนะคะ ทอดให้เหลืองสวยค่ะ กินกับข้าวเหนียวนะคะ พี่น้อง แซ่บๆ ค่ะนะคะ น้ำมันเยาก็สิใส่บ่หลายนะคะ ทอดแบบประหยัดน้ำมันนะคะ พี่น้อง บ่เอาท่วมนะคะ นี่ค่ะ มื้อนี้ก็สิกินหมูทอดแดดเดียวกับปลาร้าสับนะคะ พี่น้องนะคะ ปลาร้าสับซึ่งเยาเอามาแต่บ้าน มาสับปลาร้าเองนะคะ พี่น้อง บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเด้อจ้า ปลาร้าสับนะคะ นี่ค่ะ ทอดไปเรื่อยๆ ให้เหลืองสวยค่ะพี่น้องนะคะ แล้วตัวหมูของเฮาค่ะพี่น้องจะมีหวาน มีเค็ม มีนัวนะคะ แต่ว่าหมูทอดของเยานี่จะออกหวานนิดๆ เค็มหน่อยๆ นะคะ กินกับข้าวเหนียวนะคะ ถ้าบ่มีหวานเลยบ่แซ่บเด้อพี่น้อง มันสิออกแบบเค็มๆ นัวๆ อย่างเดียว เยาบ่ค่อยมักนะคะ อันนี้ก็ให้พี่น้องปรับเอาให้ถูกปากเจ้าของนะคะ พี่น้อง นี่ค่ะ ทอดไปเรื่อยๆ นี่ค่ะพี่น้อง ทอดไปเรื่อยๆ นะคะ จนเหลืองสวยนะคะ พี่น้องนะคะ ค่อยกลับเทื่อหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวทอดแล้วแล้วเรียบร้อยนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวจะจัดใส่จานให้เบิ่งค่ะ หมูทอดค่ะพี่น้องนะคะ หมูบ่แม่นทอดแดดเดียวนะคะ หมูทอดซื่อๆ นี่แหละค่ะพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ จ้า ละค่ะพี่น้อง หมูทอดสูตรง่ายๆ ค่ะนะคะ เมื่อกี้เยาชิมไปนิดนึงนะคะ จะมีความหวาน ความเค็ม ความนัวนะคะ แซ่บค่ะพี่น้องนะคะ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ นะคะ พี่น้อง นี่ค่ะ เยาก็สิกินจ้ำแจ่วบองนะคะ พี่น้อง ปลาร้าสับนี่แหละ เอามาจากบ้านนะคะ พี่น้องนะคะ คุยคำใหญ่ๆ ค่ะพี่น้องนะคะ วิธีหมักก็บ่ยุ่งยากนะคะ หมักง่ายๆ แต่ว่าถ้าใส่น้ำปลาหลายนะคะ พี่น้อง มันก็จะกระเด็นนะคะ เวลาที่เฮาทอดนะคะ พี่น้องนะคะ เยาก็จะใส่น้ำมันหอยแหน่ ผงปรุงรสแหน่นะคะ น้ำปลานำแหน่ ชูรสแหน่ น้ำตาลแหน่ แค่นี้แล้วก็พริกไทยนะคะ แล้วก็น้ำมันพืชนะคะ ที่เยาหมักลงไปนะคะ มีแค่นี้อีหลีค่ะพี่น้อง คลุกเคล้าให้เข้ากัน นวดทิ้งไว้ 30 นาทีนะคะ หรือพี่น้องมีเวลาก็ 1 ชั่วโมงหรือค้างคืนก็ได้ แต่ว่าบ่ตากแดดนะคะพี่น้อง เพราะว่ายิ่งตากแดดหมูเฮาก็ยิ่งจะแห้งแข็ง เพราะว่าอันนี้บ่มีมันเลยค่ะพี่น้องนะคะ แต่ว่ารวมๆ ก็แซ่บนะคะ กินกับข้าวเหนียวนะคะ พี่น้อง อยู่ท้องเบิดมื้อนะคะ มาค่ะพี่น้อง มากินข้าวปั้นข้าวเหนียวคำใหญ่ๆ ด้วยกันค่ะ กับหมูทอดหอมๆ ยั่วๆ จ้า